สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่นะครับติดตามช่องหนุ่มโคราชเจาะกระแสนะครับเราได้รับการสนับสนุนจากทุกคนด้วยดีมาตลอดนะครับแล้วก็ขอบพระคุณอย่างมากในการสนับสนุน นะครับช่วยค่าเน็ตค่าอะไรนะครับขอบคุณอย่างมากครับ ครับวันนี้หัวข้อนะครับ หลักๆของเราก็คือว่าตระกูลชิดชอบจะอยู่ไม่ได้แล้วครับตระกูลชิดชอบถึงข่าวอวสานด้วยซ้ำไป ผู้สื่อข่าว นะครับหรือ นะครับคนที่คร่ำหวอดอยู่ในวงทางการเมืองเนี่ยรู้ดีครับว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ใช่ธรรมดา ไม่ใช่เหตุการณ์ที่จะเป็นแค่เป็นเรื่องของแค่สองตระกูลก็คือตระกูลชิดชอบกับตระกูลชินวัตรเท่านั้นนะครับแต่มันเป็นเรื่องใหญ่ของประเทศโดยเฉพาะเรื่องการฉ้อโกง นะครับผืนแผ่นดิน อย่างเขากระโดงเนี่ย ซึ่งเป็นที่ดินนะครับพระราชทานขององค์ ล้นเกล้ารัชกาลที่6นะครับพระราชทานที่ดินให้กับการรถไฟ แต่กลุ่มเนวินหรือว่ากลุ่มชิดชอบเนี่ยครับใช้อำนาจทางการเมือง ในสมัยประยุทธ์จันทร์โอชานะครับแอบอ้างสิทธิ์ นะครับแอบอ้างสิทธิ์โดยการไปทำโฉนดไปทำนะครับแปลงที่ดินของการรถไฟไปเป็นของตัวเองซึ่งเนื้อที่ประมาณ 5,000 กว่าไร่นะครับ 5,083 ไร่ นี่ก็ถือว่า ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะครับเป็นเรื่องที่การโกงมหาโกงเลยครับโดยการใช้อำนาจทางการเมืองอย่างชัดเจน ที่ทุกคนเคยกล่าวหาว่าดร.ทักษิณโกงอย่างโน้นโกงอย่างนี้อะไรต่างๆนานานะครับวันนี้ก็จะได้มาอธิบาย นะครับระหว่างที่ดินเขากระโดงกับที่ดินของสนามกอล์ฟอัลไพน์ ซึ่งสลิ่มเองก็พยายามที่จะดิ้นเรื่องนี้นะครับว่าไอ้สนามกอล์ฟอัลไพน์มันเป็นสนามกอล์ฟอะไร และมันเป็นธรณีสงฆ์จริงไหมเป็นที่ของ สงฆ์จริงไหมนะครับไอ้เรื่องนี้เนี่ยครับดร.ทักษิณซื้อนะครับพื้นที่เนี่ยนะครับต่อมาจากคุณเสนาะเทียนทองคุณเสนาะเทียนทองซื้อต่อมาจากคนอื่นอีกทีหนึ่ง คนที่รู้เรื่องนี้ดีและการันตีเรื่องนี้ว่าดร.ทักษิณเป็นมือที่3ไม่เกี่ยวข้องไม่ได้มีส่วนรู้เห็นในการโกงที่วัดใดๆทั้งสิ้นครับ ที่วัดนะครับอดีตที่วัดเนี่ยมันเป็นพื้นที่รกร้างและมันมีการฉ้อโกงกัน จนมีการขายทอดกันมานะครับ3ทอดมาถึงดร.ทักษิณเนี่ยเป็นทอดสุดท้าย แล้วก็เป็นปัญหากันเกิดขึ้น ดร.ทักษิณไม่ได้ไปโกงวัดไม่ได้ไปโกงเอาที่วัดหรือใดๆทั้งสิ้นเพราะที่นี้ถูกเปลี่ยนชื่อมาเรียบร้อยแล้วถูกซื้อมาเรียบร้อยแล้วดร.ทักษิณก็ไม่รู้ ดร.ทักษิณตระกูลชินวัตรก็ประกาศก็แค่เอาเงินมาคืน นะครับเงินที่จ่ายไปในการซื้อที่ดินผืนนี้นะครับคนที่รับผิดชอบคือคนเอามาขายดร.ทักษิณเขาไม่ได้รู้ไม่ได้เกี่ยวข้องเพราะเขาไม่ได้เป็นคนทำโฉนด ไม่ได้เป็นคนออกรังวัดอะไรทุกสิ่งเขาซื้อมานะครับจากการซื้อจากเพื่อนก็คือนายสนอเทียนทองนะครับอันนี้อธิบายให้สลิมเข้าใจสลิมจะได้เข้าใจว่าเรื่องนี้เขาซื้อเงินเขาใช้เงินซื้อเงินส่วนตัวเขาไม่ได้เอาเงินของแผ่นดินไม่ได้เอาเงินของใครหรือไม่ได้ไปฉ้อโกงที่วัดใดๆทั้งสิ้นนะครับ อันนี้อธิบายกันให้เข้าใจเดี๋ยวจะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะตกลงที่ดิน สนามกอล์ฟอัลไพน์เนี่ยมันไปโกงที่วัดมาโกงเอาที่วัดมาเป็นของตัวเองหรือไม่ดร.ทักษิณไม่เกี่ยวเลยครับดร.ทักษิณเป็นมือที่3แล้ว ที่ซื้อพื้นดินอันนี้มาคุณสนอก็ซื้อต่อเข้ามาอีกทีหนึ่ง แล้วก็เอามาขายต่อให้ดร.ทักษิณมันจึงได้ชื่อว่าเป็นสนามกอล์ฟอัลไพน์นี่ครับทีนี้สลิมตอนนั้นเสื้อเหลืองเนี่ยนะครับ ออกมาโจมตีเรื่องนี้ว่าโกงพื้นที่ ธรณีสงฆ์ เอาไปเป็นของตัวเองดร.ทักษิณแต่ไม่ได้พูดรายละเอียดทุกอย่างว่าเนื้อหาใจความเป็นยังไง คุณไพศาลพืชมงคลซึ่งตามเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่องชี้แจงอย่างชัดเจนและเป็นทนายความเรื่องนี้ด้วยชี้แจงอย่างชัดเจนว่าเรื่องของสนามกอล์ฟอัลไพน์ดร.ทักษิณไม่มีความผิดใดๆทั้งสิ้น เพราะเนื่องจากว่าเป็นมือที่3และไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นเป็นวาทกรรมที่กลุ่มนายสนธิลิ้มทองกุลแสดงสร้างวาทกรรมขึ้นมาเพื่อให้ร้ายป้ายสีดร.ทักษิณเท่านั้น ซึ่งตามกฎหมายแล้วดร.ทักษิณไม่ผิดเลยเพราะไม่ใช่เป็นคนทำเรื่องใดๆทั้งสิ้นเกี่ยวกับเอกสารของนะครับที่ดินอัลไพน์คนที่ดำเนินการคือคนมือแรก ที่ร่วมกันเองโดยที่ดร.ทักษิณก็ไม่รู้ ก็มาขายต่อให้นายสนอเทียนทองนายสนอเทียนทองก็รับซื้อ นายสนอเทียนทองรับซื้อก็ขายต่อให้ดร.ทักษิณทำสนามกอล์ฟอัลไพน์ไงครับเนี่ยคือเรื่องของเรื่องมันเป็นแบบนี้นะครับอันนี้เรื่องของกรณี ที่ดิน อัลไพน์นะ ที่พวกคุณข้องใจแล้วมากันแนะกันแหนผมพอผมพูดบอกว่าเฮ้ยต้องทวงคืนเขากระโดงคุณก็บอกให้ไปทวงคืนสนามกอล์ฟอัลไพน์ก่อนสิเป็นธรณีสงฆ์นะครับสลิมถ้าไม่รู้อย่าเสลอ ผมต้องบอกนะถ้าไม่รู้อย่าเสลอครับไปหาข้อมูลให้ดีก่อนจะพูด ผมไม่ใช่มั่วๆแบบคนอื่นไม่ได้มั่วๆแบบนึกอยากจะพูดก็พูดโดยที่ไม่มีหลักฐานโดยที่ไม่มีอะไรอ้างอิงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไปหาข้อมูลให้ดีก่อนที่จะมาคุยกับผมหรือก่อนที่จะมาโพสต์มากระแนะกระแหนผมว่าให้ไปทำ ตามสนามกอล์ฟอัลไพน์สนามกอล์ฟอัลไพน์เป็นเงินส่วนตัวของดร.ทักษิณและซื้อ อันนี้เข้าใจตรงกันนะทีนี้มาดูเขากระโดง เขากระโดงมันเริ่มมาจากการที่เอาที่หลวงนะครับยักยอกที่หลวงที่การรถไฟเนี่ยเอามาเป็นของตัวเอง ตอนแรกครอบครอง นะครับหัวกันกับเจ้าหน้าที่กรมที่ดิน ออกเอกสารสิทธิ์นะครับเป็นโฉนดในพื้นที่ 5,000 ไร่และมีคนไปร้องคนในพื้นที่ไปร้องว่าที่ดินตรงนี้มันเป็นที่ดินของการรถไฟ จะเอามาทำอย่างนี้ไม่ได้รู้ทั้งรู้คนที่รู้ก็คือนายเนวินชิดชอบรู้ทั้งรู้ว่าที่ดินนี้เป็นที่ของการรถไฟแต่ตัวเองอยากได้ที่บริเวณนี้เรียกว่าเขากระโดง นายเนวินชิดชอบนะครับจริงๆมันเริ่มมาตั้งแต่ พ่อของนายเนวินชิดชอบแล้วนะครับที่ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องเขากระโดงเนี่ยพื้นที่ตรงเนี้ย แล้วจนสุดท้ายมาออกเป็นโฉนด มันออกเป็นพื้นที่ส่วนตัว 5,000 ไร่ ทีนี้เมื่อเขาไปเช็คกันเรียบร้อยกรมป่าไม้กรมที่ดินอะไรต่างๆไปเช็คกันเรียบร้อยอ้าวนี่มันเป็นพื้นที่ของการรถไฟเนี่ยทำไมคุณฉ้อโกงเอาไปล่ะ ทำไมเอาไปเป็นของตัวเองชาวบ้านก็รู้ใครก็รู้ตอนแรกมันมีการบุกรุกแล้วก็มีการยึดครองแล้วเปลี่ยนนะครับจากที่การรถไฟมาเป็นโฉนดใช้อำนาจหน้าที่ทางการเมืองในการยักยอกเรื่องนี้ออกมา โดยที่ซื้อจากชาวบ้านในราคาถูก แล้วก็รวบรวมพื้นที่ทุกพื้นที่เอามาเป็นของตัวเองเรียกว่าพื้นที่เขากระโดงนะครับมันยังมีเศษอยู่อีกเล็กๆน้อยๆนะครับตรงพื้นที่ตรงนี้แล้วก็แอบเอากันยักยอก พอยักยอกเสร็จเมื่อตัวเองอยู่ในยุคของประยุทธ์จันทร์โอชาก็ใช้อำนาจหน้าที่ในการถ่วงเวลากับคดีนี้ซึ่งมีการยื่นฟ้อง แต่จนสุดท้ายเนวินชิดชอบและอนุทินชาญวีรกุลก็พยายามเตะถ่วงคดีนี้ไม่ให้ดำเนินไป จนตอนนี้ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น สุดท้ายคดีเรื่องนี้มีคนไปฟ้องร้อง ต้องดำเนินคดีจนเป็นเหตุให้นายศักดิ์สยามชิดชอบเนี่ย นะครับถูกพักนะครับถูกให้ออกจากนะครับความเป็นรัฐมนตรีเพราะเนื่องจากมีส่วนพัวพันและมีส่วนการในการใช้อำนาจ ทางการเมืองของตัวเองนะครับในการเอื้ออำนวยความสะดวกนะครับในการจัดการพื้นที่เขากระโดง นั่นก็คือการโกง เพื่อที่จะไม่ต้องเสียเงินเพื่อที่จะเอาที่นะครับจำนวนนี้มาเป็นของตัวเองเพราะในพื้นที่นั้นนายเนวินชิดชอบได้พัฒนาพื้นที่ตรงนี้หมดเรียบร้อยแล้ว ทั้งสนามแข่งรถทั้งสนามบอลทั้งอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายสนามฝึกนะครับโดยยึดที่ตรงนี้เป็นของตัวเอง ไอ้นี่คือเรื่องของเรื่องนี่คือการฉ้อโกงนี่คือมหาโกงที่สุดนี่คือการยักยอก นะครับที่ดินของประเทศไปเป็นของตัวเองที่ดินของส่วนราชการไปเป็นของตัวเองคือนายเนวินชิดชอบ และมันไม่ใช่แค่เรื่องนี้นะครับเรื่องกัญชา ที่หัวผลประโยชน์กันนะครับออกนโยบายเพื่อที่จะจัดการทำสันทนาการโดยมีบริษัทหนึ่งซึ่งเป็นบริษัทของเนวินเป็นคนดำเนินการทั้งสิ้น เรื่องกัญชาเสรีนายอนุทินชาญวีรกุลจึงเป็นโต้โผใหญ่ในการผลักดันนโยบายเรื่องนี้เพื่อเอื้อประโยชน์ให้ตระกูลชิดชอบ และเอาผลประโยชน์มาแบ่งกันซึ่งเรื่องนี้ก็จะดำเนินการไป รัฐบาลบอกแล้วนะครับ คุณภูมิธรรมบอกแล้วลุยทุกเรื่องนะครับที่เป็นประเด็นที่เป็นกรณีที่มันเกิดการค้างคารวมทั้งการออกกฎหมายแบบผิดกฎหมาย รวมทั้งผู้ที่มีส่วนรู้เห็นนะครับในการนำเสนอรวมทั้งแพทย์รวมทั้งอะไรต่างๆที่ร่วมกัน ทำเอกสารปลอมทำเอกสารเท็จ เรื่องของ ผลของกัญชา ผลของกัญชาก็คือผลทางการรักษาและผลทางด้านสันทนาการปรากฏว่าการสันทนาการเนี่ยกัญชาเป็นตัวไปทำลายสมองมากที่สุด ไม่ใช่เป็นตัวไปทำให้เกิดความลื่นลมอย่างเดียวแต่ได้ไปทำลายส่วนของสมองทำให้ผู้ที่เสพกัญชาเนี่ยนะครับ มีพฤติกรรมนะครับ ในทำให้สมองฝ่อทำให้สมองเนี่ยความจำเลอะเลือนความจำผิดเพี้ยนและทำให้เกิดสภาพความเป็นโรคจิต เพราะฉะนั้นการสันทนาการจึงไม่เป็นประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นกับประชาชนมิหนำซ้ำยังส่งผลร้ายไม่แตกต่างจากยาเสพติดเลย เรื่องนี้เกิดขึ้นครับแต่ถูกเตะถ่วงโดยนายอนุทินชาญวีรกุลณขณะนั้นเนี่ยเป็นเจ้ากระทรวงสาธารณสุข ทุกคนคงจำได้นะครับมันเกิดในช่วงโควิดท่านจำได้นะแล้วอนุทินเนี่ยเป็นเจ้ากระทรวงและดำเนินการเรื่องนี้ให้กัญชานะครับถูกต้องตามกฎหมายและก็มีการนะครับ ผลิตนะครับก้ากัญชามาเพื่อแจก เงินที่ได้มาในการทำก้ากัญชาในการปลูกก้ากัญชาถูกจัดสรรงบประมาณมาแล้วมีการโกงกินงบประมาณ เรื่องของเบี้ยกัญชาที่แจกชาวบ้านด้วยนะครับอันนี้คือโดนเต็มๆครับไม่มีทางที่จะหลีกเลี่ยงได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้เนี่ยนะครับคำสั่งในการล้างบางนะครับไอ้คนที่มาทำแบบนี้หลังจากที่นะครับรัฐบาลบริหารและเพิ่งได้ไฟเขียวให้ดำเนินการเรื่องนี้อย่างเต็มที่โดยไม่ต้องไปแคร์ใครโดยที่ไม่ต้องไปกลัวใคร อัดให้เต็มที่จัดการเรื่องระบบเนวินระบบชิดชอบให้มันจบไปในแผ่นดินให้ได้ เพราะระบบนี้คือระบบนะครับการโกงเป็นทอดๆเป็นการโกงกันเป็นทอดๆมีการเรียกรับสวยมีการแต่งตั้งข้าราชการอะไรต่างๆนาเยอะแยะมากมายครับในการทุจริตที่เกิดขึ้น รวมทั้งนะครับหลอกลวงคนไทยให้ไปเล่นการพนันในบ่อนของตัวเองที่อยู่ต่างประเทศด้วย และมีส่วนพัวพันนะครับมีส่วนพัวพันในการเปิดบ่อนและในการเอื้อประโยชน์ให้กับประเทศที่เป็นปรปักษ์กับประเทศไทยอยู่ขณะนี้ด้วย นั่นก็คือการร่วมกันในสมัยประยุทธ์จันทร์โอชามีการชงเรื่อง นะครับมีคนไปร้องคัดค้านเกี่ยวกับกรณีที่นะครับที่ช่องตะกูซึ่งเป็นฝั่งดินแดนที่เป็นของอยู่ในการดูแลของประเทศไทย แต่จู่ๆก็มีบ่อนคาสิโนเกิดขึ้น ซึ่งติดตะเข็บชายแดนเลยครับ ติดตะเข็บ ช่องที่มีปัญหากันเนี่ยนะครับ ทางฝั่งไทยด้วยนะ ไม่ใช่ทางฝั่งประเทศที่เป็นคู่กรณีกับไทยนะครับ ติดทางฝั่งไทยเลยนะครับ พื้นที่ตรงนี้เดิมมันมีคนไทยอยู่ เดิมมีชาวบ้านอยู่นะครับ แต่ถูกขับไล่ออกไปในสมัยประยุทธ์จันทร์โอชา แล้วก็ให้นะครับประเทศที่นะครับที่มีปัญหากันอยู่กับเราขนาดเนี้ยนะครับดำเนินการเอาคนของตัวเองเข้ามาแล้วก็สร้างวัดสร้างอะไรขึ้นมานะครับ โดยที่สมัยประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ได้ ไม่คัดค้านไม่มีการประท้วงใดๆทั้งสิ้น ปล่อยให้นะครับพื้นที่ตรงนี้กลายเป็นพื้นที่ของนะครับฝั่งนั้นไป นี่ก็คือการฉ้อโกงแผ่นดินในการยกแผ่นดินให้กับคนอื่น ซึ่งนายวีระสมความคิดเป็นคนพูด เป็นคนบอก เป็นคนหาข้อมูล และเป็นคนทำเรื่องนี้จนเป็นสาเหตุให้นายวีระสมความคิดถูกขู่ฆ่า และนายวีระสมความคิดก็ไปดูทุกอย่างว่ามันอยู่ในเขตพื้นที่ของประเทศไทย และมีการฟ้องร้องกัน มีการดำเนินคดีกันนะครับ แต่ในยุคประยุทธ์จันทร์โอชาเนื่องจากนะครับนายประยุทธ์พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเรืองอำนาจ จึงไม่สามารถดำเนินการใดๆทั้งสิ้น นายวีระจึงไม่สามารถดำเนินการใดๆทั้งสิ้นได้ ถ้าคุณอยากรู้ข้อมูลเรื่องนี้นะครับสลิมคุณไปดูที่ช่องไทย TBS search ชื่อเข้าไปนายวีระสมความคิดพื้นที่หนองพื้นที่ช่องตะกู แล้วคุณจะรู้ทั้งหมดว่ารายละเอียดเป็นยังไง อย่ามาถามผม คุณไปดูข้อมูลจากนั้นเลยที่เขาพูดกันและมีการไปสืบสวนสอบสวนในเรื่องนี้กันอย่างชัดเจนว่าเป็นที่ของฝั่งไทย เพราะฉะนั้นสมัยประยุทธ์จันทร์โอชาร่วมกันเนี่ยกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ร่วมกันกับเนวินชิดชอบนะครับ ซึ่งเนวินชิดชอบเคยฟ้องนะ เคยฟ้องกรณีกับคนที่ไปกล่าวหาว่านายเนวินชิดชอบมีส่วนกับนะครับบ่อนคาสิโนที่ช่องตะกู ทีนี้คนที่เขาไปร้องเนี่ยเขาไปร้องว่า บ่อนนี้คนดำเนินการจริงๆนะครับ จริงๆเป็นใครจริงๆเป็นคนของฝั่งไทยเป็นคนดำเนินการและเป็นเจ้าของบ่อน ไม่ใช่ออกยาอย่างที่บอกออกยาแค่สมมุติชื่อเท่านั้นแต่เป็นการร่วมกัน เพื่อทำให้คาสิโนถูกกฎหมาย ถ้าอยู่ฝั่งไทยมันไม่ถูกกฎหมายมันผิดกฎหมายมันตั้งไม่ได้จึงเอาพื้นที่ทับซ้อนตรงเนี้ยตั้งและนะครับ ให้ คนที่อยู่ในประเทศที่เป็นนะครับที่เป็นคู่ขัดแย้งกับเราขณะนี้ ลงชื่อเป็นเจ้าของในนาม แล้วนักการเมืองบุรีรัมย์นะครับเป็นคนถือหุ้นข้างในนั้นนะครับซึ่งเรื่องนี้ ที่เรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นมาเป็น ประมาณไม่ต่ำกว่า10 ปี พื้นที่ตรงนี้นะครับที่ไม่มีการดำเนินการ หลังจากที่ประยุทธ์จันทร์โอชานะครับหลังจากที่ประยุทธ์จันทร์โอชาดำเนินการทุกสิ่ง เข้ามายึดอำนาจแล้วเนี่ยเรื่องนี้ก็ถูกปล่อยทิ้ง และก็ถูกสร้างเป็นคาสิโนขึ้นมา ในเรื่องของพื้นที่ทับซ้อนซึ่งทำมาไม่กี่ปีเนี่ยครับ ท่านจะเห็นว่า วันนี้เนี่ยยุคของประยุทธ์จันทร์โอชาเอื้ออำนวยความสะดวกทำให้เราเสียแผ่นดิน แต่ท่านจะเห็นว่าม็อบไม่แตะต้องเลยทั้งที่ข้อมูลเรื่องนี้อยู่กับนายวีระสมความคิดคนในม็อบรู้ทุกคนท่านเห็นไหม แต่ไม่มีการพูดถึงใดๆทั้งสิ้น ไม่มีการทำใดๆทั้งสิ้นไม่พูดถึงเรื่องที่มาที่ไป นะครับของ ทั้งเรื่องของ ช่องสายตะกูทั้งเรื่องของเขากระโดงทำไมมันเป็นแบบนั้นล่ะครับ และมันเป็นสาเหตุอะไรที่ทำให้คนเหล่านี้เนี่ยซึ่งอ้างว่ารักชาติรักแผ่นดินเนี่ย ถึงไม่ดำเนินการถึงไม่พูดอะไรเลยเกี่ยวกับการฮั้วสว ซึ่งเป็นภัยร้ายแรงของประเทศนี้อย่างมาก และทำไมคนเหล่านี้ไม่พูดถึงเลยเรื่องเขากระโดงทำไมไม่นะครับรวมตัวกันประท้วงในเขตพื้นที่2พื้นที่ ที่สูญเสียไปแน่ๆหนึ่งที่ช่องสายตะโก ซึ่งเป็นเขตที่ยืนยันได้ว่าเป็นพื้นที่ทับซ้อนที่อยู่ฝั่งไทย แล้วไปสร้างคาสิโนได้ยังไง และใครเป็นคนนะครับรัฐบาลณขณะนั้นเป็นใคร ชัดเจนว่าเป็นของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ชัดเจนว่ามีการปล่อยปละละเลยเพื่อให้เสียดินแดนเพื่อให้นะครับเพื่ออำนวยความสะดวกให้มีการตั้งคาสิโน นั่นหมายความว่าผลประโยชน์มหาศาลที่เขาได้ต่อปีต่อปีที่คนไทยไปเสียก็ไปเสียจากช่องนี้แหละครับ นับหมื่นล้าน นับหมื่นล้านที่ได้กำไรจากช่องนี้นะครับคนที่ถือครองเนี่ยนับหมื่นล้านต่อปีนะ ท่านก็ลองคิดดูเอาแล้วครับว่าทำไมเขาถึงสามารถปล่อยเรื่องนี้ได้ทำไมไม่มีใครประท้วงทีนี้ถ้าหากไปถามกองทัพ ไปถามทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับก็จะรู้และก็จะเห็นว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ของไทยชัดเจน เป็นพื้นที่ที่อยู่ฝั่งไทยชัดเจนแต่ทำไม พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ประท้วงในการที่ประเทศนะครับซึ่งเป็นคู่กรณีกับเราเนี่ย ยึดพื้นที่ไปนะครับโดยไม่ทำการประท้วงอันเนี้ยประยุทธ์จันทร์โอชาจะต้องชี้แจง และสมัยนั้นรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีสมัยนั้นนะครับรวมทั้งนะครับ รัฐมนตรีกระทรวงธรรมชาติก็ต้องดำเนินการ นายกรัฐมนตรีต้องรู้ไม่งั้นประยุทธ์จันทร์โอชาก็คือถือว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบทำให้เราสูญเสียดินแดนของเราไป อันนี้รัฐบาลดำเนินการแน่นอนครับกำลังดำเนินการและจัดจี้เรื่องนี้อย่างมากและจี้ให้เห็นแล้วใครกันแน่ที่เป็นคน ขายชาติขายแผ่นดินทำลายชาติทำลายแผ่นดิน ใครกันแน่ที่มันโกงกินจนประเทศเสื่อมโทรมมาจนถึงทุกวันนี้ เดี๋ยวมันได้เปิดกันแน่ครับสุดท้ายที่สุดแล้วที่กล่าวหาว่าดร.ทักษิณโกงคนของพวกคุณเนี่ยนะครับโดยเฉพาะสลิ่มโกงจนแบบประเทศจะไม่เหลืออะไรละ เหลือแต่กระดูกละประชาชนแทบจะกินแกบกินเกลือกันแล้วตอนนี้นะครับเพราะ ฉะนั้นไอ้ส่วนที่พวกคุณบอกว่าปกป้องคนดีแต่คนดีแม่งให้คนอื่นล้างผลาญหมดเลย เราเห็นชัดว่าในสมัยประยุทธ์จันทร์โอชาทุกคนรวมความเห็นกันว่าเป็นยุคที่มีการใช้อำนาจหน้าที่ในการโกงกินแผ่นดินมากที่สุดคือในยุคประยุทธ์จันทร์โอชา โดยเฉพาะอำนาจพิเศษ ที่เข้าไปควบคุมองค์กรอิสระเอ่ยอะไรเอ่ยต่างๆนะครับวันนี้ดร.ทักษิณได้รับไฟเขียวให้ดำเนินการในการจัดการทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในสมัยประยุทธ์จันทร์โอชาให้กลับเข้ามาเหมือนเดิม นั่นหมายความว่าการล้างบางครับ ล้างบางทุกคนครับไม่ว่าประวิตรวงษ์สุวรรณ ไม่ว่าเครือข่ายต่างๆจะมีการร้องการดำเนินคดีกันอย่างเต็มที่ไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่ได้รับไฟเขียวนะครับ แต่ตอนนี้ได้รับไฟเขียวแล้วก็จะดำเนินการอย่างเต็มที่ครับ ไม่รอดครับยังไงตระกูลชิดชอบเนี่ยนะครับคุณจะมีแผ่นดินอยู่หรือเปล่า ผมบอกได้เลยครับว่าวันนี้ดร.ทักษิณถ้าลุยสุดตัวนะเขาเป็นคนอย่างนั้นนะครับเขาเอาถึงตายนะ เขาเอาถึงแบบ หมดกันไปข้างหนึ่งนะครับเขาเป็นคนอย่างนั้นนะคุณอย่าลืมนะ วันนี้คุณไปเล่นในสิ่งที่ไม่ควรจะเล่นคุณไปปลุกระดม คุณเป็นคนปล่อยคลิปนะครับร่วมกับนะครับประเทศที่เป็นคู่กรณีกับเราเนี่ยเอาคลิปมาปล่อยและคนของพวกคุณทั้งนั้นเลยครับที่ร่วมกระบวนการและเบื้องหลังของม็อบว่าเงินมาจากไหนอะไรยังไงเดี๋ยวมันถูกเปิดเผยหมดครับว่ามีใครร่วมด้วยมีใครรับเงินด้วย คุณจะเห็นว่าในม็อบของที่ออกไปเนี่ยม็อบพังชาติเนี่ยไม่มีการพูดถึงหัวสวไม่มีการพูดถึงเขากระโดงไม่มีการพูดถึงพื้นที่ทับซ้อนที่ประเทศนะครับที่เป็นคู่กรณีกับเราเนี่ยยึดไป เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกได้เลยครับงานนี้มันแน่งานนี้สนุกแน่ นะครับและเขาไม่มีทางปล่อยครับคุณเล่นลูกเขาขนาดนี้นะ คุณเล่นแบบสกปรกเล่นแบบทุเรศนะทั้งที่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ควรจะทำและแพทองธารทำอย่างถูกต้องไม่มีสิ่งใดผิดเลยแต่พวกคุณก็ขโยมจนกลายเป็นเรื่องจนกลายเป็นปัญหาจนถูกพรรค นะครับให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ เรื่องนี้เขาไม่มีทางปล่อยหรอกครับและแพทองธารเนี่ยนะครับก็เป็นเด็กที่มีความตั้งใจอยากจะทำด้วยเจตนาดีด้วยความหวังดี มันไม่ถึงขั้นที่จะต้องถึงกับต้องลาออกมันไม่ถึงขั้นที่จะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ มันเป็นเพียงแค่แนวความคิดของกลุ่มคนซึ่งตีความนะครับเพื่อที่จะทำร้ายแพทองธารเท่านั้น เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เขาไม่ปล่อยแน่นอนครับเต็มสูบคนแรกที่เดินนะครับคนแรกที่เดินอย่างเต็มที่เนี่ยเดี๋ยวไอ้บ่อนต่างๆเนี่ยที่มันเอาเงินนะครับ ไปสนับสนุนม็อบเนี่ยโดยการประสานงานของพวกคุณโดนครับโดนกันระนาวแน่นอน วันนี้ทำไมคุณรู้ไหมว่าทำไมเขาถึงต้องจัดการกับพวกบ่อนทั้งหลายเนี่ย ที่ร่วมหัวกันเพื่อล้มรัฐบาลเพราะอะไรเพราะกลัว Entertainment Complex เพราะฉะนั้นคุณเตรียมตัวได้เลยครับเดี๋ยวเส้นเงินอะไรต่างๆนานาวันนี้เขาจัดทีมแบบเฉพาะกิจจัดทีมแบบเต็มรูปแบบเต็มกำลังเลยและมันไม่ใช่แค่ในประเทศนะ การฟอกเงินโยกเงินไปที่ประเทศไหนอะไรยังไงตอนนี้เขาสืบหมดรู้หมดครับทางอเมริกาก็ให้ข้อมูลแบบสมบูรณ์แบบเลยตอนนี้ว่ามันมีเส้นทางเงินยังไงไอ้พวกพ่อค้ายาด้วยไอ้พวกบ่อนการพนันในประเทศไทยด้วยนะครับมีเส้นเงินอย่างชัดเจนเดี๋ยวเขาดำเนินการครับและก็จะรู้ว่าใครอยู่เบื้องหลังม็อบ วันนี้คุณ จะมาไล่รัฐบาลใช่ไหมเดี๋ยวมึงเจอสวนกลับหมดอ่ะเดี๋ยวมึงได้ติดคุกกันหมดทุกคนแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องที่ยอมกันได้ไม่มีทางยอมกันได้ครับเล่นกันหนักขนาดนี้ก็ ซัดกันไปข้างหนึ่ง และเรื่องของเรื่อง สิ่งที่แพทองธารทำเนี่ย ทำเพื่อผลประโยชน์ของประเทศล้วนๆเลย คุณลองคิดดูนะมีการเสนอผลประโยชน์ให้ มีการเสนอผลประโยชน์ให้แค่ไม่ทำ Entertainment Complex เท่านั้น ที่ม็อบเลี่ยงที่จะพูดที่สื่อบางสื่อเลี่ยงที่จะพูดแต่คนที่พูดคนแรกเลยคือใครคนที่พูดเลยคือใครครับ คนที่ออกมายืนยัน เรื่องนี้จริงๆคือผมแต่คนที่ออกมานะครับเอาทฤษฎีที่ผมบอกเนี่ยเอาปัญหาที่ผมบอกเนี่ยออกไปพูดก็คือนายชูวิทย์ เป็นคนออกมาพูดเห็นไหมครับและสื่อจับในระดับหนึ่งแล้วสื่อพยายามปล่อยเรื่องนี้พยายามกลบเรื่องนี้ไม่สร้างกระแสขึ้นมา เพราะกลัวว่า นะครับดร.ทักษิณหรือรัฐบาลแพทองธาร นะครับจะสามารถทำ Entertainment Complex จะได้มีเหตุผลในการทำ Entertainment Complex เนี่ย คือประเทศที่เป็นคู่พิพาทกับเราเนี่ยคือเขาเดือดร้อนจากบ่อนแน่นอน 1,000,000% ยิ่งสกัด คนไม่ให้ไปเล่นเขายิ่งเดือดร้อนครับ ไม่ใช่แค่ประเทศเขาประเทศเดียวที่มีบ่อนคาสิโนประเทศอื่นก็มี เพราะฉะนั้นการสกัดแบบนี้ทำให้เขาสูญเสียรายได้อย่างมหาศาลและเน้นย้ำว่าไปปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ด้วยนี่ยิ่งหนักกว่าเดิมอีกครับ นั่นคือผลประโยชน์ที่เขาเคยได้รับต่อปีต่อปีต่อเดือนนะครับ ไม่ต่ำกว่า 20,000 30,000 ล้านเนี่ยนะครับที่เขาเอาไปแบ่งกันกินแบ่งกันใช้อย่างสบายเนี่ยและจ่ายส่วยมายังนะครับนักการเมืองไทยด้วย และอย่างที่ผมบอกพี่เสรภูมิก็พูดไปแล้ว เรื่องของทองที่เอาไปหมุน ทองที่เอามาซื้อทองแล้วทำให้ราคาทองขึ้นมาจากอะไร ก็มาจากเรื่องบ่อนทั้งนั้น เอาเงินไปฟอกกันทั้งนั้น และทองที่อยู่ตรงนั้นนะครับ นักการเมืองด้วยก็ถือด้วย นะครับ ไปซื้อทองเอามาเก็บ ที่มีหุ้นอยู่กับ ฝั่งนั้น หุ้นเรื่องบ่อนคาสิโนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะรอดได้ยังไงครับ ตอนนี้เขาเดินเครื่องเต็มที่นะและมีความร่วมมือจากนานาชาติด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่ประเทศเดียว ไม่ใช่แค่สหรัฐอเมริกา ทุกประเทศในยุโรปและ UN เขากระหน่ำคุณแน่ครับ และใครก็แล้วแต่ไปพัวพันหรือไปสนับสนุน ไปทำนะครับ ไปทำร้ายแพทองธาร ซึ่งกำลังจะปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ พวกคุณเตรียมตัวได้เลยครับ พวกคุณคืออาชญากรของโลกนะ ผู้สนับสนุนนะครับ แก๊งคอลเซ็นเตอร์อาชญากรรมระดับโลก เพราะฉะนั้นคุณจะรอดกันไหมครับ วันนี้เนี่ยเขาเล่นเต็มสูบคุณไม่ต้องห่วงครับ ในเมื่อคุณงี่เง่า ในเมื่อพวกคุณงองแง ในเมื่อพวกคุณกวนตีนมาก เขาก็จัดให้เต็มที่ครับ ก็เตรียมตัวไว้ได้เลยครับ อย่าคิดว่าคุณรอดครับ เพราะหลักฐานเส้นทางของเงินดำเนินการมาจากใครอะไรยังไงตอนนี้เขารู้หมดแล้ว เขารู้หมดแล้วครับ เหมือนสว เหมือนหัวสวเลยครับ เป็นแบบนั้นเลยเส้นทางเงินเขาจับจุดได้เลยว่าเงินจากนี้มาแบบนี้ เขาใช้ระบบ AI ในการจับเส้นเงินเลยนะว่าให้เงินเข้ามาในบัญชีแบบนี้แบบนี้แบบนี้ จบครับ ผมบอกได้เลย และมีการขนคนจริง มีหลักฐานมีพยานแค่ตอนนี้เขายังไม่ดำเนินการเท่านั้นเอง เขารอเอกสารจนครบหมดแล้วออกหมายจับทีเดียว ออกหมายเรียกทีเดียวครับ ผมถามว่าพวกคุณจะรอดเหรอวันนี้ล้างบางอย่างเดียวครับ โดยเฉพาะตระกูลชิดชอบครับ คุณทำกับประเทศไว้เยอะแล้วนะ คุณฉ้อโกงประเทศเนี่ยนะครับ ตระกูลคุณมาจากนักการเมืองเล่นการเมืองจนร่ำจนรวย เล่นการเมืองนะครับ ฉ้อโกงแผ่นดินไปณขณะนี้ แม้กระทั่งแผ่นดินนะครับของประเทศไทยอย่างเขากระโดงเนี่ยซึ่งเป็นที่ดินพระราชทานเนี่ยคุณก็จะเอาโกงไปเป็นของตัวเอง วันนี้เขาไม่ปล่อยครับ วันนี้ไม่มีใครปล่อยคุณ เขาไม่มีทางที่จะให้ระบบเนวินเข้ามาควบคุมประเทศนี้แน่นอน พวกคุณแม่งยิ่งกว่าปลิงไส้เดือนกิ้งกือ เป็นสิ่งที่น่าขยะแขยงที่สุดทางการเมืองไทย และวันนี้มันถึงเวลาที่มันจะต้องล้างบางพวกคุณแล้ว จำไว้นะครับ วันนี้ไม่มีใครยอมคุณหรอก ต่อให้คุณอะไรมีเงินขนาดไหน ต่อให้คุณมีศักยภาพขนาดไหน วันนี้ดร.ทักษิณเขาก็ทุ่มสุดตัวเหมือนกัน คุณอย่าลืมนะครับ คุณทำไว้มาก และเขาก็ต้องเอาคืนอยู่แล้วครับ โดยเฉพาะคุณมาเล่นลูกสาวเขา เขาไม่มีทางปล่อยหรอกครับ